หลวงตาเคยคุยกับเด็กที่จบจุฬามา พวกนี้พ่อแม่แม่มันไปวัดมีลูกสาวอยู่สองคน มันกำลังทำปริญญามันจบปริญญาโทจุฬาแล้วล่ะมันจะทำปริญญาเอก มันมันก็บอกว่าแม่นี่โง่ อ่ะ จริงไหม เออ อ่าเพราะศาสนาพุทธนี่ทำไมต้อง อ่าพระต้องไปเอาเงินไปให้พระต้องไปทำไมต้องอ่าจริงไหม อะไรหลายๆอย่างในอคติที่เขามอง แม่เขาก็เลยพาขึ้นไปคุยกับหลวงตาตอนแรกเขาก็ไม่อยากไปคุยหรอกเชื่อไหม คุยอยู่เกือบวันหนึ่งเต็มๆคุยกับมัน มันเริ่มเปิดใจ เห็นไหมหลวงตาก็ถาม มึงเรียนเนี่ยมึงคิดว่าวุฒิการศึกษามึงเนี่ย จริงไหม มันจะทำให้มึงประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเหรอ มึงคิดว่ามึงมีความรู้เหมือนคนดีไหม แม่มึงเนี่ยจบป สี่ มึงจบปริญญาโทมึงใช้เงินใคร ฮะ ตั้งแต่อนุบาลถึงมึงปริญญามึงมึงมึงใช้เงินใครใช้เงินป สี่ นี่แหละ เลี้ยงดูมึงด้วยส่งเสียมึงด้วยรองเท้ายังป สี่ นี่แหละหายมึง มึงเก่งตรงไหน มึงมีเหตุผลตรงไหนเอาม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 าพูดกับกูสิ จริงไหม แล้วมึงเรียนจบเนี่ยมึงเคยใช้หนี้พ่อแม่มึงไหม ที่ที่ลงทุนกับมึงอะ ฮะ จริงไหม ท่านเก่งไหมไม่ใช่ส่งมึงเรียนอย่างเดียวนะหาสมบัติไว้ให้ด้วย ฮะ คนป สี่ เนี่ย ฮะมึงคิดว่ามึงเรียน มีการศึกษาสูงสูงแล้วมึงจะเป็นคนดีเหรอ ไม่ใช่นะคนดีไม่ได้ว่าศึกษาต้องการศึกษาสูงจะเป็นคนดีนะ ไม่ใช่คนรวยจะเป็นคนดีนะ เข้าใจไหมคนดีเนี่ยคือคนที่มีคุณธรรม มีความเมตตามีน้ำใจ มีศีลมีธรรมถึงเรียกว่าเป็นคนดี ไม่เบียดตัวเบียนตัวเองและผู้อื่นจริงไหม ในนิยามของความดี อ่าอะไรล่ะคือบัณฑิต อะไรล่ะคือคนพาล เราถามมันมันก็ตอบเราไม่ได้ ไหนล่ะมึงการศึกษากูจบป สี่ เอาสิ อ่ามึงได้เงินเดือนเท่าไหร่วะถ้าจะพูดถึงเรื่องอยู่ข้างนอก กูสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ได้ เนี่ยกูหาเงินกูมีรถ กูมีทุกอย่างสิ่งที่มนุษย์ควรมี เอาสิ แล้วมึงมึงมึงหาได้เหมือนกูไหมล่ะ ฮะ กูเป็นผู้บริหารบริษัทเนี่ยเอาสิมึงปมึงจบปริญญาโทมึงมาเป็นลูกน้องกูเดียว มึงมาทำงานให้กูกูจะใช้งานมึงเนี่ย จริงไหม อ่ะ
เจ้าค่ะ
อันไหนล่ะคือความประสบ เพราะฉะนั้นมึงอย่าไปคิดนะมึงลองคิดดีๆมึงมึงจะมีปัญญามากศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเป็นศาสตร์แห่งแหล่งแห่งปัญญาแห่งการเรียนรู้ด้วยซ้ำไป คนอยู่ในวัดเนี่ย เชื่อไหม จบปริญญาเอก นะ ปริญญาโทอย่างนายอัศวินเนี่ยเนี่ยเนติบัณฑิตปโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย ฮะ